ดราม่าจัดๆเลยดราม่าจัดๆเลยเรื่องที่หนึ่งเลยคือสาวประเภทสองเรื่องสาวประเภทสองที่ขึ้นคอนโด
อืม อันนี้เล่าดิ เรื่องพี่อาร์ตแอบเกริ่นได้ไหมนิดนึงได้ไหม
เจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกันเจอเจอคนคนหนึ่งไม่ผู้หญิงกันเจอคนคนหนึ่ง
อืม อืม
เราก็พนันกับเขาว่าผู้หญิงผู้ชายเราบอกผู้ชายเพื่อนบอกผู้หญิงเล่าขวดนะได้ก็ไปหาคอนโดกวนตีนอ่ะ
อืม อืม
ขอดูบัตรประชาชน
อืม
นาย
อืม
จบละ
อืม
กลับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เขาหาว่าขึ้นคอนโดไปซัมติงสักอย่างหนึ่งกับเขาอยู่อะไร
เออ ซึ่งเราไม่มีอะไรกับเขา
เดี๋ยวให้ดูเอางี้ด้วยแต่อ่านเองนะไม่ไม่อ่านออกเสียงนะ
เออเออไม่อ่านออกเสียงอ่ะขออ่านดิ
ให้อ่านประโยคที่อาร์ตตอบ
อืม จะทำ
เฮ้ยไม่ได้ดิ ไม่ใช่เอาประโยคที่อาร์ตตอบดิ
เออแล้วคุณจะทำยังไงให้คนอื่นรู้ว่าผมไม่ได้มีอะไรและคุณเป็นคนแต่งเรื่องขึ้นมาทั้งหมดผมต้องโดนสังคมประนามอยู่กี่ปีว่าผมไม่ใช่ชายแท้บ้างเป็นเกย์บ้างแค่ขอโทษแค่นี้ผมคงอ๋อเข้าใจแล้วคือตอนนั้นอะตัวเขาเด็กเขาเด็กด้วยถูกป่ะ
เออ เออ เขาออกสื่อเลยเขาออกสื่อเลยผมบอกว่าจะมาขอโทษผมในนี้ผมไม่ต้องมาขอโทษคุณช่วยออกสื่อด้วยว่ากูมึงอะแต่งเรื่อง
เออ เออ เขาขอโทษยาวขอโทษยาวเลย
อ่ะ คนแรกนะที่ได้อ่าน
เออเกิดนะประมาณว่าเขาบอกว่าเขายังเด็กมากตอนนั้นทำอะไรลงไปแบบไม่คิด
จนผมอะรู้ว่าผมมีไม้เด็ดคือผมมีคลิปวงจรปิดที่คอนโดถ้าเกิดคุณออกแบบนี้อีก
อืม
ผมจะฟ้องคุณสิบล้านแล้วผมมีหลักฐานเขาเลยหายไปเลย